ยัง กราบก้มสวยๆ เขย่า ไปหยิบมา นี่หยิบอยู่นี่ อยู่นี่ลูก หยิบอันใหญ่ไป อันใหญ่ หยิบอันใหญ่ไป อันเล็ก อันใหญ่ดีกว่า เออ นั่นหยิบไป หยิบเดินมาเขย่าตรงขวดน้ำไป อ๋อ สวัสดีครับยัง อ้าว อาจารย์ตวน อ๋อ งวดนี้หวยออกแล้ว มาหยิบดู เขย่าดู เอาไหนหยิบมาพ่อ ไหนหวยออกอะไร อันไหน อันไหนได้ อันนี้ได้ไหม อันไหนได้หยิบมา นี่ได้ไหม ไม่ได้แกะ อันไหนได้หยิบมา อันนี้ได้ยัง ยังอีก ไหนหยิบอันที่ได้มาเลย อันไหนได้ เอามาให้พ่อ อันไหนได้หยิบมาให้พ่อเลย
ไม่ได้
ไม่ได้
เอ๊ะ
เอามา
ไม่ได้
อ้าว ไม่ได้อีกแล้ว
อันนี้ไม่ได้ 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 อันนี้ได้
อ๋อ ได้มา อันนี้ได้นะครับ ได้ใช่ไหม โอเค
อันนี้